เรียกได้ว่า เป็นนักร้องสาว ของค่ายอีกคนหนึ่ง ที่มากด้วยความสามารถนะครับสำหรับน้องแสตมป์พิมมาดานะครับ บนเวทีการแสดงนะครับได้หลายเวทีที่ผ่านมา สคริปต์เพลงที่ได้รับมอบหมายนะครับ สำหรับตัวของน้องแสตมป์เอง นะครับก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับพ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำช่วงเก็บเกี่ยวประสบการณ์และก็เสริมและก็สร้างเพดานบิน ชั่วโมงบินให้สูงขึ้นละครับพ่อพี่น้องสำหรับ นักร้องเสียงดีนะครับการ entertain วาไรตี้ด้านหน้าเวที น้องแสตมป์ไม่เป็นสองรองใครนะครับ อย่างที่เฮาฮู้ครับศิลปินสาวในค่ายโตเกียวมิวสิกบ่ว่าจะเป็นทั้งน้องเจนนี่บ่ว่าจะเป็นทั้งเอนนี่นะครับทุกคนล้วนแต่มากด้วยความสามารถนะครับอันนี้บ่นับกับครูจุนนี่นำดีนะครับเพราะครูจุนนี่บ่ต้องห่วงครับ สไตล์ลำซิ่ง เล่ากินขาดแม่นแท้ ได้จับคู่กันกับ หมอลำวิเชียรนี่ ไปทั้งหน้าม่วนไปทั้งหน้าล่ะครับ แต่ว่าหน้าที่นี้ นะครับ เวลานี้ กำลังมาแรงทั้งภาพลักษณ์ ความน่ารักการวางเนื้อ วางตัว ที่สำคัญครับอ่อมน้อมถ่อมตนกับ FC รับ จบ ทุกบริบทนะครับทุกเคส ต้องน้องแสตมป์ครับ หลายผลงานที่ผ่านมาที่เราเห็นนะครับบ่ว่าจะเป็นทั้งล่าสุดการรับบทบาทเป็นนางเอก MV ของแม่จินตลาพูนลาภนะครับ รวมถึงการทำงาน ต่างๆในค่ายโตเกียวมิวสิกโดยเฉพาะการแสดง บนเวทีนะครับน้องแสตมป์พิมมาดา ทำได้อย่างยอดเยี่ยมไม่มีที่ตินะครับ เธอ entertain คนดูได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ หุ่น ความสวยความน่ารัก บ่ธรรมดาครับ เฮ็ดคลิปนี้ขึ้นมาหลังจากเหตุการณ์วิ่งงานของน้องแสตมป์นะครับ บ่ว่าจะเป็นทั้งอุดรทั้งขอนแก่นในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา ได้เห็นถึงความสามารถของน้องเขาครับการ entertain และก็ FC ให้ความสนใจ นะครับให้การติดตาม มากยิ่งขึ้น ก็เพราะผลงานการร้องการรำ การ entertain คนเมืองบนเวทีแหละครับคือสิ่งยืนยันและก็พิสูจน์ผลงานของน้องแสตมป์พิมมาดาได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ทางทีมงานทางผู้บริหารวางสคริปต์ใดให้ ว่านเฮ็ดการเฮ็ดงานมอบตำแหน่งมอบงานนั่นงานนี้ให้ น้องแสตมป์ เฮ็ดได้อย่างบ่มีทิฏฐิครับ บ่แปลกใจที่พ่อๆแม่ FC ให้ความฮักความแพงน้องแสตมป์มากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะบทบาทการแสดงเพราะการวางเนื้อวางตัวการเป็นตนเองกับ FC นี่แหละครับคือสิ่งสำคัญ นะครับ คลิปนี้เฮ็ดขึ้นมาได้เห็นถึงความสามารถอีหลีครับพ่อแม่พี่น้องบ่แม่นว่าสิอวยสิย่องเอาอย่างเดียว เห็นมาโดนละครับเพราะติดตามมานานมากและก็นับวันเพิ่นแห่งสิพัฒนาขึ้นไปกว่าเก่าอีกนะครับ ไม่หยุดอยู่กับที่พยายามจะเสริมจะเติมจะแต่งปรับลุคปรับตัวเองอยู่ตลอดเวลา นะครับเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ FC โตเกียวมิวสิก ได้ชื่นชมความสามารถของเธอล่ะครับ นอกเวลานอกงานเธอก็วางตัวได้อย่างน่ารักนะครับรวมถึงบทบาทการแสดงในกลุ่มปิดต่างๆบอกได้คำเดียวครับวิทยโยกนิ้วโป้งให้ครับพ่อพี่น้องว่ายอดเยี่ยมจริงๆสำหรับนักร้องสาวค่ายโตเกียวมิวสิกที่มาแรงอีกคนหนึ่งนะครับ นั่นคือน้องแสตมป์พิมมาดา พ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำคิดเห็นเป็นประการเช่นใดคอมเมนต์กันเข้ามาครับมีความรู้สึกเหมือนกันคือผมบ่แล้วมันแตกต่างจากพ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำมากน้อยเพียงใด คอมเมนต์กันเข้ามาครับพ่อแม่พี่น้องอยากฟัง อยากเห็นมุมมอง ของพ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ FC โตเกียวมิวสิกคือกันครับก็เลยนำเสนอข้อมูลข่าวสารแบบนี้นะครับให้พ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้รับชมรับฟังและการร่วมกันแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับอย่าลืมครับชื่นชอบคอนเทนต์ผมมักสไตล์คอนเทนต์ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเห็นนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามเนาะสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ